ดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูระหว่างเครื่องร่อนตัวตะแกรงเดียวกับตัว สองตะแกรงครับว่ามีส่วนที่แตกต่างกันตรงไหนบ้าง สำหรับตัวตะแกรงเดียวเนี่ยผมจะใช้ที่ กรอบของตัว สิบเจ็ด นิ้วกระถาง สิบเจ็ด นิ้วทำเป็นตัวกรอบนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยตัวตะข่ายจะมีทั้งขนาดตัว สาม มิลและ หนึ่ง มิลที่เราสามารถเลือกได้ เราจะทับด้วยตัวตะข่าย เจ็ด มิล อีกทีหนึ่งที่เป็นตัวช่วยพยุงสำหรับตัว สอง ตะแกรง สอง ตะแกรงเนี่ยภายในเนี่ยจะใช้ตัว กระถางที่ สิบสอง นิ้ว ตัวกระถางนอก สิบเจ็ด นิ้ว ที่มี ความแข็งระดับหนึ่งนะครับ สำหรับตัวตะแกรงด้านในผมจะใช้เป็นตัว สาม มิล แล้วก็ทับด้วยตะข่าย เจ็ด มิลอีกทีหนึ่ง เพื่อช่วยพยุงตะข่าย ส่วนตะแกรงตัวตะข่ายด้านนอกเนี่ยจะเป็นตัว หนึ่ง มิล ทับด้วย เจ็ด มิล แล้วเรามาดูในส่วนของตัวถาดนะครับ ถ้าเป็นตัวตะแกรงเดียวเนี่ยถาดเนี่ยผมทำเป็นตัวถาดสำหรับวาง bedding แล้วก็ถาด สำหรับ แยกกาก bedding ที่ไหลลงมานะครับ ส่วนสองตะแกรง สองตะแกรงก็จะมีถาดวาง bedding อันนึงตรงจุดนี้ และอีก จุดนี้ก็จะเป็นถาด ของในตัว bedding ที่เหลือกับตัวไส้เดือนที่หล่นนะครับ ส่วนตัวถาดล่างเนี่ยจะเป็นตัว มูลหยาบที่ ลอดจากตัวตะแกรงสามมิล ผ่านตะแกรงหนึ่งมิล แล้วก็มันจะใหญ่กว่ามันจะลงมาที่ฐานนี้ ส่วนที่เล็กกว่าหนึ่งมิลเนี่ยจะลงไปที่พื้น มาดูด้านหลังนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยตัวตะแกรงเดียวที่เป็นแบบนู้น ส่วนตัวสองตะแกรงเนี่ยสองตะแกรงนี่เป็น slope ที่มี ระยะยืดออกมาอีกสิบเซนเพื่อที่ ให้มีระยะตกของ ตัวมูลนะครับ ลงที่ถาดบนพอดี ส่วนตัวตะแกรงล่างเนี่ย ก็จะลงที่ถาดล่าง แล้วก็มาดูในเรื่องของตัว ความสูงของตัวนี้นะครับ ความสูงเนี่ยผมจะทำอยู่ที่มาตรฐานอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เซน ความสูงอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เซนที่ทำประมาณมาตรฐาน แล้วก็ ตัวข้อหมุนเนี่ยจะสูงขึ้นมาประมาณ สิบห้า เซนตรงนี้นะครับตัวหมุนประมาณนี้ นี่คือตะแกรงเดียว สำหรับตัว ตัวนี้ลูกค้าเขาสั่งเป็นตัวของตัวเพิ่มล้อมา เพิ่มล้อเนี่ยผมก็จะตัดออกไปสิบเซนให้เหลือแปดสิบ แล้วก็เพิ่มล้อไปอีกสิบเซนมันก็จะมีความสูงที่เท่ากันประมาณ เก้าสิบ เซนนะครับ จากพื้นจนถึงตัวโครงมัน ตัวนี้นะครับ การใช้งานก็จะเหมือนกัน จะเป็นตัวหนึ่งตะแกรงกับสองตะแกรงนะครับ ตัวตะข่ายนี้เราเลือกได้นะ ถ้าแค่ตะแกรงเดียวเนี่ยเป็นสามมิลหรือหนึ่งมิล ตัวนี้คือมันจะมีขายตามท้องตลาดทั่วไป ส่วนตัวสองมิลที่เราจะใช้เนี่ยมันค่อนข้างหายาก ต้องสั่งผ่าน Shopee และเวลาเขาส่งมาเนี่ยไม่รู้ว่าการส่งเขาเนี่ยเขาจะเป็นม้วนหรือเป็นพับอะไร แล้วก็มันจะทำให้ตะข่ายเนี่ยมีรอยย่นเยอะ ตัวนี้ก็คือพยายามเลี่ยงให้มันตะข่ายมัน ย่นน้อยที่สุดด้วยการทับด้วยตะข่ายเจ็ดมิล เป็นตัวช่วยพยุงเข้าไปนะครับสำหรับโครงตัวนี้ที่ทำมาตรฐานก็เป็นตัว ครึ่งนิ้วสี่หุ่น พวกข้อต่อแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีราคารู้สึกว่าอัพขึ้น จากเดิมตัวหนึ่งเกือบแปดบาท เพราะว่าตัวหนึ่งนี่ใช้ข้อต่อเยอะนะครับ ข้อต่อหลายอัน สำหรับตัวล้อที่ทำเพิ่มมาเนี่ยมันก็จะมีตัวล็อก เราล็อกได้เราเลื่อนได้ล็อกได้นี่นะครับ ตัวจุดนี้ ตัวนี้ผมใช้เป็นตัว ตะข่ายตัวตัวตะแกรงที่หนานะสิบเจ็ดนิ้ว ส่วนตัวสิบสองนิ้วเนี่ยมันก็จะ อ่อนหน่อยนึง แต่ก็คือดีที่สุดแล้วตอนนี้ที่ที่ว่าสามารถหาวัสดุมาทำได้ โครงสร้างมันก็ประมาณนี้นะครับ ตัวหนึ่งตะแกรงกับตัวสองตะแกรง จะต่างกันประมาณนี้ ยังไงมีอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับที่เพจAn Organicก็คือรับทำอยู่ ก็เอาไว้ทุนแรงก็อย่างที่ test test มาถ้าเป็นตัวสองตะแกรงนี้ใช้ร่อนไอตัว เอ เอฟ ก็จะได้เป็นมูลหยาบกับมูลละเอียดที่ค่อนข้างชัดเจน ส่วนถ้าเกิดร่อนมูลบูก็คือใช้ได้ มันก็จะมีมูลหยาบกับมูลละเอียดลงมา หรือเราใช้เป็นพวกตะแกรงเดียวถ้าเกิดไม่ซีเรียสตะแกรงเดียวก็พอ นะครับจะเป็นเป็นพวก เอ เอฟ หรือบูก็ได้ ก็คืออาจจะใช้พวกสามมิลหรือหนึ่งมิล ตัวนี้ก็คือเราไม่ต้องไปซีเรียสที่ว่าเฮ้ยต้องมีเป็นมูลหยาบหรือมูลละเอียด เราก็จะได้เป็น มูลส่วนหนึ่งแล้วก็ตัวกากเม็ดดิ้งอีกต่างหากแล้วเราค่อยไปฟักตัวอ่อนกับตัวพวกคูณไข่ของมันต่างหากเอาไปล่อ เพื่อที่รอให้ฟักตัว สำหรับพวกไอตัวที่ลงมาเนี่ยตัวมูลละเอียดเนี่ยมันก็จะมีพวกตัวอ่อนมีมีหลงเข้ามาที่เรามองเห็นชัดเจนเลยว่า จะมีตัวอ่อน